ค่ะทุกคน ช่องดังออกมาเปิดเผยรายได้ภาพยนตร์คายอ้อล่าสุดแตะไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อนครับทุกคนว่าภาพยนตร์คายอ้อยังเข้าฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปชมครับ ต้องรีบไปชมแบบด่วนๆ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ถือว่าเป็นภาพยนตร์น้ำดีที่ต้องจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน วันนี้ยืนยันจากช่องฟิล์มทเวนตี้ครับที่ออกมาอัปเดตรายได้ภาพยนตร์คายอ้อล่าสุด เดี๋ยวต้องบอกแบบนี้ก่อนครับทุกคนว่าแต่ละช่องแต่ละเพจเนี่ยเขาอัปเดตข้อมูลไม่เหมือนกันนะครับ บางช่องก็บอกว่าได้เท่านั้นแล้วเท่านี้แล้วนะครับ แต่วันนี้ยืนยันจากช่องฟิล์มทเวนตี้เนาะเพราะว่าเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับรายได้ภาพยนตร์ตรงๆเลยนะครับเขาอัปเดตภาพยนตร์คายอ้อตอนนี้แตะไปถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนี้จริงเท็จแค่ไหน แต่ก็ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยใจฟู แล้วก็แสดงความยินดีกับพ่อโจ และอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับในคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่แฟนเพจแล้วก็ทางด้านช่องฟิล์มทเวนตี้เนี่ยได้ออกมาพูดถึงรายได้ภาพยนตร์คายอ้อล่าสุดนะครับ
กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ สัปดาห์นี้มีขยับอยู่ สอง เรื่องนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องน่ารักมากมากมากภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่ายบั้งไฟฟิล์ม ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ภาพยนตร์แนวดราม่า horror ผลงานจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการ
อ่ะทุกคนนี่คือข้อความนะครับที่ทางด้านฟิล์มทเวนตี้เนี่ยเขาได้มีการออกมาอัปเดตล่าสุด แต่ก็เป็นรายได้ที่ไม่ตายตัวนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยเท็จจริงแค่ไหน สรุปแล้วเนาะเราต้องรอฟังจากเพจ Major Groove นะครับ แล้วก็ เอส เอฟ Cinema เท่านั้นดีกว่าครับทุกคนกับการสรุปรายได้ของภาพยนตร์คายอ้อครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอิมมองว่าเพจหนังเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สรุปรายได้หรอกเนาะทุกคนก็เหมือนเป็นแบบข่าวลือแหละนะครับ นอกเหนือจากว่าพ่อโจผู้สร้างเนี่ยจะออกมาเปิดเผยเองว่าเฮ้ยสรุปแล้วรายได้ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยแตะไปถึงเท่าไหร่นั่นเองครับทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่มีหลุดออกมาจากปากบอสโจโยมนินเลยครับทุกคนว่าตอนนี้ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยไปที่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแต่เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเข้าไปสนับสนุนเนาะเพราะว่าเห็นบอสโจบอกว่าถ้าถึง แปดสิบ ล้านเนี่ยจะทำคายอ้อภาค สอง ให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้ครับทุกคนเพจดังเนี่ยออกมาเปิดเผยรายได้ ว่าอยู่ประมาณนะครับเขาบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท อันนี้ก็ยังไม่ถึง แปดสิบ ล้านครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะมีคายอ้อสองอีกหรือเปล่านั่นเองครับทุกคนเนาะแต่ก็ภาวนานะว่าอยากจะให้บอสโจยมนินเนี่ยทำคายอ้อภาคสองขึ้นมาอีกเนาะเพราะว่าภาคหนึ่งทำเอาไว้ได้ดีมากๆครับทุกคนคือเป็นหนังเรื่องแรกที่บอสโจยมนินเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับแล้วก็เป็นหนังอีสานเรื่องแรกที่พี่ใหม่ภาวัตเนี่ยเป็นผู้กำกับเพราะฉะนั้นทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์แล้วก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหฮือฮามากๆเนาะทุกคนในช่วงเวลาที่ผ่านมาและกระแสภาพยนตร์คายอ้อตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลดลงเลยนะครับก็มีคนพูดถึงอย่างต่อเนื่องและก็มีคนเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่ารายได้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วแต่มิ่มข่าวกระแสก็ขอแค่ส่งกำลังใจเนาะไปให้บอสโจยมนินครับแล้วก็เข้าไปสนับสนุนหนังของคนอีสานครับทุกคนกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างเมื่อเช้านี้เนี่ยก็จะมีทางด้านแฟนเพจ Major Group นะครับทุกคนแล้วก็ เอส เอฟ Cinema ที่ได้ออกมาเขียนถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเขาเขียนเอาไว้เนี่ยบอกว่าบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของวงการหมอลำกับการเล่าเรื่องวัฒนธรรมความเชื่อในภาพยนตร์ที่สร้างจากความภูมิใจของคนอีสานคายอ้อนะครับนำทีมโดยบอสโจยมนินทร์ผู้อำนวยการสร้างเจ้าของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเป็นการรวมตัวของเหล่าอินฟูอีสานที่มากที่สุดคายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นั่นเองครับเขาเขียนเอาไว้เลยว่าต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญกับวงการหมอลำครับทุกคนเป็นความภูมิใจเนาะแล้วมิ่มข่าวกระแสเชื่อว่าทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวบอสโจยมนินทร์นะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอย่างที่มิ่มข่าวกระแสพูดเอาไว้เสมอว่าทำไมอุ้มอิ่มถึงรู้สึกว่ารักแล้วก็ศรัทธาผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาทำอะไรเขาไม่ได้ทำเล่นๆนะครับทำให้ทุกคนเห็นเป็นตัวอย่างแล้วว่าเฮ้ยทำเพลงออกมาสักเพลงหนึ่งเนี่ยต้องทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นกระแสที่สุดนะครับแล้วก็มีการโปรโมทที่ไม่เหมือนใครจริงๆครับทุกคนสำหรับผู้ชายคนนี้นะบอสโจยมนินทร์เนี่ยมิ่มข่าวกระแสก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรักแล้วก็ศรัทธาว่ะเขาทำอะไรเขาทำจริงจังมากๆแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะว่าการโปรโมทภาพยนตร์ของบอสโจอ่ะไม่เหมือนผู้สร้างคนอื่นต้องบอกว่าแปลกแหวกแนวเลยก็ว่าได้ครับทุกคนก็คือการโปรโมทตั้งแต่บวงสรวงเลยอ่ะก็นั่นก็คือการโปรโมทของบอสโจยมนินทร์แล้วนะครับโอ้โหสื่อดังต่างๆเข้ามาแบบสัมภาษณ์เนี่ยเยอะมากๆแล้วก็การโปรโมทบอสโจยมนินทร์อย่างที่ทุกคนเห็นว่าแท็กซี่ทุกคันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยต้องมีโปสเตอร์ภาพยนตร์คายอ้อติดนะครับทุกคนเกือบทุกคันเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการโปรโมทที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะประสบความสำเร็จกระแสก็มีโอกาสคุยกับเพื่อนนะว่าไปดูหรือยังแล้วนางบอกว่าจะไปดูพรุ่งนี้ไปกับเพื่อนอีกเจ็ดคนอะไรเงี้ยคือบางคนก็ยังไม่ได้ดูเนาะบางคนก็เพิ่งว่างหรือว่าบางคนก็แบบรอเวลาที่แบบวิหนังแบบเริ่มจะแบบราคาลดลงแล้วอะไรเงี้ยก็มีเนาะทุกคนด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนาะไปสนับสนุนนะครับไป support ไปดูในโรงภาพยนตร์กันดีกว่าครับเพื่อที่จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะต่อยอดไปได้อีกนะทุกคนแต่ให้ถึง แปดสิบ ล้านเถอะอยากดูภาคสองนะครับเห็นบอกว่าพ่อโจเนี่ยจะทำซีรีส์เกี่ยวกับชีวิตของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันอีกว่า บอสโจจะทำอะไรอีกในอนาคตและเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับพร้อมที่จะ support เพราะว่าพ่อโจเนี่ยพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรเขาทำจริงนะครับเขาแน่จริง อย่างคายอ้อเนี่ยโอ้โหเป็นกระแสเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนนะครับใครก็พูดถึงแต่คายอ้อศิลปินที่โด่งดังต่างๆก็ออกมาโพสต์ถึงคายอ้อว่าคายอ้อคืออะไรคืออะไรคืออะไรนะครับนี่แหละครับทุกคนคือความดังที่แบบถ่องแท้นะครับถ่องแท้จริงๆจากการโปรโมทของบอสโจยมนินทร์นั่นเองนะครับวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยไม่รู้หรอกว่ารายได้ไปถึงเท่าไหร่แล้วและเราก็ไม่ละราบละล้วงไปถามบอสโจหรอกแต่เรารู้สึกว่าอยากจะให้กำลังใจครับทุกคนคนอีสานที่ทำอะไรแล้วแบบว่าทำออกมาดีขนาดนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็อยากจะให้มีภาคสองแหละแล้วก็มารอมารอฟังรายได้จากบอสโจยมนินทร์กันเนาะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรอฟังจากปากบอสโจยมนินทร์กันดีกว่าแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากฟิล์มทเวนตี้ด้วยที่ออกมาอัปเดตนะครับข้อมูลรายได้ให้กับแฟนๆหนังหรือว่าคอหนังแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำเนี่ยได้ทราบกันว่าตอนนี้ภาพยนตร์คายอ้อแตะไปถึงเท่าไรแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานคายอ้อกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้รถโชว์ก็น่าจะเป็นรถโชว์สุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เปิดตัวพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับได้น้องออฟสุรพลครับทุกคนมาเป็นผาแดงเนาะลำเรื่องในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาลำเรื่องผาแดงนางไอ่ใช่ไหมครับก็ถือว่าสุดปังมากๆเลยจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ